วันนี้พาทุกคนนะคะไปเที่ยวงานวิจิตรการมูหรือ Vijitrbangkok นะคะ ที่สวนรถไฟ เป็นงานแสดงโคมไฟ 12 นักษัตรนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็น 12 นักษัตรต่างๆ ที่ประดับด้วยโคมไฟนะคะ ในงานนะคะมีกิจกรรม Walk Rally 12 นักษัตร และมีการแสดงนะคะความเป็นมาของ 12 นักษัตรนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรนะคะ งานจัดตั้งแต่วันนี้นะคะถึง 7 พฤษภาคม 66 ค่ะ ถ้าใครว่างนะคะ หรือไปวิ่งที่สวนรถไฟก็อย่าลืมนะคะ ไปชมได้เลยค่ะ